เปลี่ยนเสียงการแจ้งเตือนใน Line บนระบบ Android สำหรับคนที่ใช้งาน TalkBack นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนมานานแล้วไปเปลี่ยนตรงไหนมาตามกันครับ
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ จากบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับผมก็มีสมาชิกถามมาผมเองก็เออไม่ได้เปลี่ยนนานแล้วเนาะเออการแจ้งเตือนใน Line บนระบบ Android อ่ะก็เข้าที่แอปพลิเคชัน
Line มีการแจ้งเตือนศูนย์รายการ
Line นะครับผมก็ปลดล็อก Android ของคุณเพื่อนๆที่ใช้งานร่วมกับ TalkBack นะครับ นี่คือการบันทึกหน้าจอให้เพื่อนๆได้ติดตามกันก็ ถ้าเพื่อนๆที่เป็นคนสายตาเลือนลางก็ดูตามกรอบสี่เหลี่ยมที่โฟกัสอยู่ได้นะครับแต่เพื่อนๆที่ใช้งาน TalkBack เหมือนผมก็ หาไอคอน Line ให้เจอแล้วเข้าไปเลยครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปึ๊บปึ๊บ
แชท
โอเคครับผม
แท็บหน้าหลักเลือกแล้ว
ก็ แนะนำเพื่อนๆว่าเราจะมาตั้งค่าเปลี่ยนเสียงการแจ้งเตือนกันก่อนก็ ด้านล่างซ้ายมือสุดนะครับอ่าด้านล่างซ้ายมือสุดเหนือปุ่ม navigation ขึ้นมานิดนึงครับ
แท็บหน้าหลักเลือกแล้ว
หาแท็บหน้าหลักนะครับใครอยู่ที่แท็บ
แท็บแชทไอคอนใหม่หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหกรายการ
แชทนะครับ อ่าให้ลูดนิ้วมาข้างล่างซ้ายมือเกือบสุดๆหา
แท็บหน้าหลักเลือกแล้ว
หน้าหลักนะครับใครยังไม่ได้เลือกอยู่ให้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง ให้เขาเลือกอยู่นะครับอ่ะหลังจากนั้นครับคราวนี้ผมแนะนำจะไปได้เร็วหน่อยคือลูบนิ้วไปทางขวามือบนสุดของหน้าจอใต้แบตเตอรี่อ่ะ
ปุ่มตั้งค่า
อ่ะเนี่ยถ้าสูงขึ้นไปอีก
แบตเตอรี่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์หน้าต่างอินเทอร์เฟซผู้ใช้ของระบบ
จะมีแบตเตอรี่ใช่ไหมครับ เนี่ยลูบขอบหน้าจอเกือบเกือบสิติดขอบเลยนะด้านขวามือบนสุดนะ
ปุ่มตั้งค่าหน้าต่างแชท
อ่ะจะมีตั้งค่าหรือเราลองปัดซ้ายปัดขวา
ปุ่มเพิ่มเพื่อน
เนี่ยเพิ่มเพื่อน
ปุ่มตั้งค่า
ตั้งค่านะครับเนี่ยปัดซ้ายเจอเพิ่มเพื่อนปัดขวาเจอตั้งค่าแล้วปัดขวาอีกล่ะ
โปรไฟล์ของมอริคาม หนึ่งพันปุ่มตั้งค่า
อ่านี่อันโปรไฟล์ของผม ก็หาปุ่มตั้งค่าแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปกันครับปึ๊บ
ตั้งค่า
อ่า โอเคเข้ามาในนี้แล้วไปหาเมนูการแจ้งเตือนกันครับ
ตั้งค่า
ปัดขวามาเรื่อยๆเลยครับหนึ่งนิ้วปัดขวาเรื่อยๆผมไปเร็วหน่อยนะ
ค้นหาอยู่ในรายการโปรไฟล์ ข้อมูลส่วนตัว บัญชี
ถ้าดังแก๊กทีหนึ่งก็คือผมปัดขวานะ
ความเป็นส่วนตัว คีฟ สำรองข้อมูลบัมสำรองข้อมูลบัมเปอร์ คิว อาร์ Code สำหรับโอนย้ายบัญโอนย้ายบัญชี รัน สติกเกอร์ ทีม Line Melody เหรียญ ทั่วไป การแจ้งเตือน
เนี่ยแหละครับต่อจากเมนู
ทั่วไป
คุณเจอทั่วไปแล้วปัดขวาทีนึง
การแจ้งเตือน
การแจ้งเตือนนะครับเจอการแจ้งเตือนแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป
การแจ้งเตือน ตั้งค่า
อ่าใครที่เอ่อยังไม่ได้เปิดการแจ้งเตือนอย่าลืมเปิดด้วยนะลองปัดขวามา
รูปวัมเปอร์ซานวิดีโอ
เนี่ยอันเนี้ยบางทีมันไม่โฟกัสให้เพื่อนๆเอาหนึ่งนิ้วแตะตรงกลางหน้าจอปุ๊บ
ตั้งค่าการแจ้งเตือนเปิด
นี่เนี่ยครับ
การบังคับปิดแอบอาจทำให้คุณได้รับการแจ้งเลือกไว้
เนี่ยผมขออนุญาตปัดซ้าย
การแจ้ง การแจ้งเตือน ไม่อยู่ในรายการ
การแจ้งเตือนไม่อยู่ในรายการเนี่ยครับแล้วคุณปัดขวามา
เลือกไว้ การแจ้งเตือน อยู่ในรายการ
เนี่ยต้องเลือกไว้นะใครไม่ได้เลือกไว้ต้องเลือกนะปัดขวามาอีก
ตั้งค่าการแจ้งเตือน เปิด การบังคับปิดแอบอาจทำให้คุณได้รับการแจ้งเตือนช้า หรือไม่ได้รับการแจ้งเตือน
อ่า สวิตช์นี้ต้องเปิดนะครับใครปิดขอให้เปิดนะครับปัดขวามา
ลบเสียงการแจ้งเตือน Line จากอุปกรณ์คุณสามารถลบเสียงการแจ้งเตือน Line จากอุปกรณ์ได้หากไม่ต้องการใช้อีกต่อไป
อันนี้ก็เป็นเสียงการแจ้งเตือนของ Line นะครับ ใครที่เป็นคำว่าเพิ่ม ผมแนะนำว่ากดเพิ่มแล้วก็โหลดให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าคุณกดเพิ่มแล้วเมนูนี้จะเปลี่ยนเป็นลบ แต่ถ้าคุณเคาะตรงนี้เขาก็จะ
เธอจ๊ะเวลาทำงานจ้า
ไปลบโอ้โห ตอนนี้ เก้าโมงสามสิบห้า ผมตั้งไว้นะครับ ก็อีกไม่กี่นาทีต้องไปเปิดบริการหมอคอม ก็ฝากขายของด้วยละกัน บริการหมอคอมเปิดจันทร์ถึงศุกร์ สิบโมงเช้าถึงเที่ยงนะครับ ย้ำนะครับ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับ ห้าวันต่อสัปดาห์ เราเปิดอย่างนี้มาหลายปีแล้วนะครับ หลายคนยังคิดว่าผมเปิดจันทร์พุธศุกร์อยู่ เปิดจันทร์ถึงศุกร์เลยนะครับ สิบโมงเช้าถึงเที่ยงกด หนึ่งสี่หนึ่งสี่ แล้วกด เก้า และกด หนึ่ง ได้ทันทีนะครับ ติดต่อบริการหมอคอมจันทร์ถึงศุกร์ สิบโมงเช้าถึงเที่ยงนะครับโอเค เดี๋ยวต้องรีบทำแล้ว เพราะว่าจะต้องไปเปิดบริการหมอคอมนะครับ วันนี้วันพุธที่ ห้า กรกฎาคมครับ ปัดขวาครับ
ปิดแจ้งเตือนชั่วคราว ปิด
อ่า อันนี้ไม่ต้องไปเปิดนะครับ มันปิดอยู่แล้ว เมนูนี้ให้ ไม่ต้องไปยุ่ง ก็ อ่า ปิดแจ้งเตือนชั่วคราวอย่าไปเปิด ในกรณีที่คุณอยากปิดชั่วคราวค่อยมาเปิดนะ แต่เราขอหนึ่งนิ้วปัดขวาข้ามไปก่อน
ข้อความ
ข้อความปัดขวา
การแจ้งเตือน ส่งเสียง และแสดงในหน้าจอ
นี่แหละครับ การแจ้งเตือนต้องเป็นคำว่าส่งเสียงและแสดงในหน้าจอนะครับให้คุณอยู่ที่เมนูนี้
ข้อการแจ้งเตือน ส่งเสียง และแสดงในหน้าจอ
การแจ้งเตือนเราต้องเป็นแบบนี้ส่งเสียงและแสดงในหน้าจอก็จะมีการแจ้งเตือนตามปกติ และมีการให้เราเข้าไปโต้ตอบได้ตามปกตินะครับ อยู่ที่เมนูนี้การแจ้งเตือนส่งเสียงและแสดงในหน้าจอให้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป ปึ๊บ
การแจ้งเตือน
อ่า โอเคมาแล้ว เราคราวนี้ใกล้แล้ว ปัดขวา อ่า เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
การแจ้งเตือน
อ่า
นำทางขึ้น ปุ่ม
นำทางขึ้นก็คือย้อนกลับไปแต่เราไม่ย้อนนะ ปัดขวาอีก
การแจ้งเตือน Line รับการแจ้งเตือนเมื่อได้รับข้อความแชทใหม่ อยู่ในรายการ
นี่การแจ้งเตือน Line ก็อันนี้ถ้าใครอยู่ๆว่าการแจ้งเตือน Line ตัวเนี้ยไม่มี <laughs> อาจจะปิดไว้อยู่ต้องเข้าไปแล้วเข้าไปในการตั้งในในส่วนของตัวข้อมูลเพิ่มเติมของ Line ในนั้นโดยตรงตรงนี้เข้าไปได้นะครับ แล้วเปิดการแจ้งเตือนผ่านตรงนี้ได้เลยเหมือนกัน แต่ถ้าใครเปิดไว้อยู่แล้วแต่อยากจะเปลี่ยนเสียงการแจ้งเตือนปัดขวามา
แสดงการแจ้งเตือน เปิดสวิตช์
อ่าเนี่ยครับแสดงการแจ้งเตือนเนี่ยใครปิดไว้อยู่ขอให้เปิดนะครับ ปัดขวามา
เลือกแล้ว ปุ่ม ค่าเริ่มต้นอาจส่งเสียง
เนี่ย
หรือสั่นโดยขึ้นอยู่กับการตั้งค่าโทรศัพท์
ใครที่ เอ่อเลือกตรงนี้เป็นค่าเริ่มต้นก็อิงกับโทรศัพท์เลยว่าคุณเปิดเปิดโหมดปกติไว้หรือเปล่า แต่ถ้าคุณเลือกสั่น Line ก็จะตามค่าเริ่มต้นไว้ปัดขวาครับ
ปุ่ม ปิดเสียง
อ่าอันนี้ปุ่มปิดเสียงถ้าใครมากดตรงนี้ไว้มันก็จะไม่มีเสียงนะ ดังนั้นอย่าไปเลือกตรงนี้นะ ปัดขวาครับ ให้ให้ให้เขาบอกว่า
แสดงบนหน้าปุ่มเลือกแล้ว ปุ่ม ค่าเริ่มต้นอาจส่งเสียงหรือสั่นโดยขึ้นอยู่กับการตั้งค่าโทรศัพท์
เลือกอยู่ค่าเริ่มต้น ให้เขาเนี่ยถ้าใครค่าเริ่มต้นไม่ได้เลือกอยู่ให้เลือกนะครับ แล้วในส่วนของเสียงของโทรศัพท์เนี่ยทั้งเสียงและสั่นก็ต้องอย่าลืมใช้ค่าเริ่มต้นของโทรศัพท์ก็คือเป็นค่าปกติด้วยเช่นกันเขาจะไปอิงค่าเดียวกันเนาะปัดขวาครับ
ปุ่ม แสดงบนหน้าจอ เมื่ออุปกรณ์ปลดล็อกอยู่ ให้แสดงการแจ้งเตือนเป็นแบนเนอร์ที่ด้านบนของหน้าจอ เปิดสวิตช์
อ่าเนี่ยครับอ่าแสดงการแจ้งเตือนตัวนี้เป็นแบนเนอร์ก็ดีเปิดไว้ก็ได้อ่าเปิดไว้เลยดีกว่าครับพอค่ามาตรฐานเปิดอยู่ปัดขวาครับ
เสียง ผลไม้
นี่ครับเจอแล้วครับเสียงผลไม้หลายคนบอกว่าแล้วการสั่น เวลามีส่งข้อความเพื่อนแชทมา เราปัดขวาอีก
การสั่นเปิดสวิตช์
เนี่ย การสั่นถ้าใครรู้สึกว่าไม่ชอบก็ปิดได้ แต่ว่าผมแนะนำว่ามีทั้งสั่นมีทั้งเสียงก็ก็ได้นะ แต่ถ้าใครข้อความไลน์เยอะก็สั่นปิดก็ได้ เปิดก็ได้ แต่ผมแนะนำก็เอาค่ามาตรฐานสั่นเปิดไว้กับปัดซ้ายย้อนขึ้นมา
เสียงผลไม้
เสียงเสียงเดิมของผมเป็นเสียงผลไม้ เออ เราหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป
เสียง
นี่เสียงปัดขวามา
ตัวเลือกเพิ่มเติม
อ่า
ผลไม้ค่าที่ตั้งปัจจุบัน
ผลไม้คือค่าที่ตั้งปัจจุบันครับ ผมปัดขวามา
เสียงของฉันยี่สิบเจ็ดเสียงหนึ่งจากสิบอยู่ในรายการสิบรายการ
นี่มีเสียงของฉันยี่สิบเจ็ดเสียงอันนี้ให้เลือกเสียงของฉัน
เสียงพิกเซลยี่สิบสี่เสียงสองจากสิบ
อ่าเสียงอันนี้อันนี้คือเสียงในเครื่องของผม อันนี้คือเสียงในเครื่องของผม
ธรรมชาติสรรสร้างสิบสองเสียงสามจากสิบ
อ่าธรรมชาติสรรสร้าง
เสียงสไตล์มาทีเรียลสิบสี่เสียงสี่จากสิบ
อ่าเนี่ยมีอันเนี้ยแต่ละเครื่องอาจจะไม่เหมือนกันเนาะ เพราะว่าบางเครื่องอย่างของของผมใช้พิกเซลมันก็มีในตัวเครื่องมาให้ด้วย
คลาสสิคันฮาร์โมนีเก้าเสียงห้าจากสิบ
อ่านี่ classical
มินิมอลเมโลดี้สิบเอ็ดเสียงหกจากสิบ
อันนี้ minimal melody
เรียลลิตี้ไบสิบสี่เสียงเจ็ดจากสิบ
โอ้ของผมมีให้เลือกเยอะเลยอะ
ริย้อนยุคสิบเอ็ดเสียงแปดจากสิบ
เนี่ย อันนี้คือ อันนี้คือเป็นหมวดก่อน
เสียงดังมากสิบสองเสียงเก้าจากสิบ
เนี่ย
เฉลิมฉลองช่วงวันหยุดสิบสองเสียงสิบจากสิบ
เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมจะขอเป็นเสียงของฉันดีกว่าเนาะ
เสียงริเรียล มินิคลาสสิกเสียงสไตล์ธรรมชาติสันเสียงพิกเสียงของฉันยี่สิบเจ็ดเสียงหนึ่งจากสิบ
อ่าเสียงของฉันผมมี ยี่สิบเจ็ด เสียง คือคุณก็เลือกหมวดได้ตามใจชอบเลย อ่า อย่างผมผมก็เอา เอาที่มีเยอะไว้ก่อน คือ ยี่สิบเจ็ด เสียง เสียงของฉัน หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป
เสียง
อ่า วันนี้ผมปัดขวามา
นำทางขึ้นปุ่ม
อ่า ขวามา
บันทึกปิดอยู่เลือกเสียงแจ้งเตือนยี่ไม่ได้เลือกไว้ไม่มีสองจากยี่ไม่ได้เลือกไว้ค่าเริ่มต้นป๊อปคอร์นสามจากยี่ไม่ได้เลือกไว้ไม่มีสองจากยี่สิบแปด
อ่า อ่า เนี่ยคือ ถ้าคุณเลือกไว้ไม่มีนะ มันจะไม่มีเลยนะครับ ดังนั้นเราเลือกนะครับ
ไม่ได้เลือกไว้ค่าเริ่มต้นป๊อปคอร์นสามจากยี่สิบแปด
อ่านี่ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์น
ไม่ได้เลือกไว้ไลน์ไลน์เยือกเย็นสี่จากยี่สิบแปด
อ่า อันนี้ลายเยือกเย็น อันนี้เราคุ้นเคยแล้ว หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งตัวเนี้ย ลาย อ่า อย่างเงี้ย ปัดขวามา
ไม่ได้เลือกไว้ไลน์ไลน์สนุกสนานห้าจากยี่สิบแปด
ลายลายลายสนุกสนาน หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง อ่า ลาย ปัดขวามา
ไม่ได้เลือกไว้ไลน์กระดิ่งหกจากยี่สิบแปด
อ่าลายกระดิ่งหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง ลองฟังดู ฟังดูเหมือนกับเลือกด้วยเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะใช้ปกติลาย คือจริงๆมีให้เลือกเยอะเลย ทั้งเสียงของฉันและเสียงอื่นๆที่อยู่ในเครื่องของคุณ ผมก็จะปัดซ้ายมาที่
ไม่ได้เลือกไว้ไลน์ไลน์สนุกสนานห้าจากยี่สิบแปด
ลายลายลายสนุกสนานดีกว่า หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง ปุ๊บ อ่า แล้วผมก็ปัดซ้ายมาที่
ไม่ได้เลือกไม่ได้เลือกไม่ได้เลือกไว้เลือกเสียงแจ้งเตือนบันทึกไม่อยู่ในรายการ
อ่า บันทึกนะครับ อยู่ที่บันทึก หนึ่งนิ้ว อ่า บันทึกไม่ใช่สิ
นำทางขึ้นบันทึก
อ่า บันทึก อ่า
การแจ้งเตือน
อ่า เรียบร้อยแล้ว
การสั่นเปิดสวิตช์เสียงไลน์ไลน์สนุกสนาน
เนี่ยครับ เราต้องกดบันทึกด้วย ขออภัย กดบันทึกนิดนึง ปัดซ้ายมาที่ปุ่มบันทึกแล้วส่งนะครับ คราวนี้ผมจะใช้ iPhone และอีกเครื่องหนึ่ง
เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีการแจ้งเตือนหนึ่งรายการ
อ่า ปึ๊บ
ตัวพิมพ์ใหญ่ไอ
อ่า เดี๋ยวผม
ไลน์ช่องข้อความโปรดสองครั้ง
อันนี้
delete send
อันนี้ผมใช้ iPhone ส่งมาหา Android กดส่งปุ๊บ
send ไม่ได้เลือก
น่ามาแล้วครับ Line ตรงเนี้ยเราก็สามารถเข้าไปเลือกเปลี่ยนได้อีกอย่างเช่นผมผมขออนุญาตมาที่
การสั่นเสียง Line Line สนุกสนาน
ตรงตรงที่หัวข้อเสียงที่เดิมเลยตอนนี้จากผลไม้เป็นลายลายลายนะเดี๋ยวผมเคาะเข้าไปปุ๊บ
เสียง
แล้วก็เราก็ปัดขวามา
ตัวเลือกเพิ่ม Line Line สนุกสนานค่าที่ตั้งปัจจุบัน
อ่า ปัดปัดขวามา
เสียงของฉัน ยี่สิบเจ็ด เสียงหนึ่งจากสิบอยู่ในรายการสิบรายการ
เนี่ยเสียงของฉันกี่เสียงเนี่ยครับ หรือจะเป็นตัวอื่นๆให้เคาะเข้าไปครับ
เสียง
แล้วเราก็ปัดขวามาเรื่อยๆเลือกเลย
ไม่ได้เลือกไว้ Line Line เลือกเย็นสีเลือกไว้
เนี่ย
Line Line สนุกสนานไม่ได้เลือกไว้
เนี่ย
Line กระดิ่ง
ลายกระดิ่ง
ไม่ได้เลือกไว้ Line กริ่งประตูเจ็ดจากยี่สิบแปด
ลายกิ่งประตูอย่างตรงนี้ผมเปลี่ยนเป็นลายกิ่งประตูหนึ่งนิ้วเคาะสองครั้ง อ่านี่จะเป็นเสียงอย่างนี้แล้วก็
บันทึกไม่อยู่ในรายการ
ปัดซ้ายมาเรื่อยๆเจอปุ่มบันทึกหรือขวามือบนสุดเนี่ยแล้วหนึ่งนิ้วเคาะสองครั้ง
การแจ้งเตือน
อ่า แล้วคราวนี้ คราวนี้ผมลองลองส่งใหม่
แท่นพิมพ์ถัดไปภาษาตัวพิมพ์ใหญ่ J
J ส่งตัว J ไป
เซน
อ่าอันนี้ใช้ iPhone นะกดส่ง ส่งไปหา Android เครื่องที่คุณบันทึกหน้าจออยู่เราบันทึกหน้าจออยู่ปุ๊บ
เซนไม่ได้เลือก
ปุ๊บ อ่าก็จะเป็นเสียงเรียกเข้าตัวนี้ทันทีอ่าเสียงแจ้งเตือนตัวนี้ทันทีอ่ะลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับวิธีการเปลี่ยนเสียงแจ้งเตือนมีให้เลือกแล้วก็เราก็เลือกเปลี่ยนเองได้ตามต้องการนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่พลัสกับผมสีโชค ผิดพลาดประการใดไปต้องขออภัยนะครับวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ถ้าชอบอย่าลืมบอกต่อว่าหนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ทุกๆช่องทางมีเรื่องราวดีๆให้กับคุณ ตลอดจันทร์ถึงศุกร์หรือวันหยุดก็ตามเราจะมีความรู้เสิร์ฟให้คุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับทุกๆช่องทางจากทาง หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับสายด่วนหนึ่งสี่หนึ่งสี่ แอปพลิเคชัน Tap to Read ทั้ง iOS และ Android รวมถึง Facebook Fanpage หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus ช่อง YouTube Channel หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus กันด้วยวันนี้ผมสิทธิโชคขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม